你这么菜，你的队友不会生？你这么菜，你的队友不会生气吧，哥哥？
เออสไปผม บีบส่วนมาอาร์ทีซีครับ เดอร์ซอยเดอร์ซอยครับ เอฟ วาย ปล่อยครับ วอยซีพีดีครับผม ไอ้ไซผมทุบนั่นตัวซูเปอร์ฮะ สตันครับผมลงไปฮะสตอมเหยียบสวนขึ้นไปคลิปจัดการซันซูเปอร์ไปแล้ว
你这么菜，你的队友不会生气吧，哥哥？
มาผมได้เซชั่นครับ ทางด้านนี้คลีปย้อนลงมาย้ำต่อการส่งไปครับ เอฟ วาย ครับ ดาเมจเกมไม่ขาดแล้วโดนทันเดอร์สไตร์ครับ
你这么菜，你的队友不会生气吧，哥哥？
อัดลงหัวนี้ผมอัดคาป้อมกันเลยฮะ
Radiant are fortified.
สบายสบายจริง โผล่มาใส่อีกสอบครอบไลออนไลออนวิ่งทะลุไปได้ครับโกโบเซเลนเปิดสวนมา แล้วก็นี่ครับคอมโบที่ด้านเอลแฟนครับวางกันไว้ ยังไงต่อดีครับอาเบดจะหนีพ้นหรือเปล่าแอสเซลเซฟปาดใส่นั่นปลายไฟไม่ตายเฉยระบบ แล้วหลุดรอดไม่ได้ดาร์กเซชั่นเปิดมาขอตีทีเดียวนั่นกันตีทีเดียวกันแบบง่ายๆผมตีไก่ไปอีกหนึ่งทีย้อนกลับมาจัดการ support เอาตังค์ดีกว่าฮะเข้าไปวอยหนึ่งครั้งแล้วก็คลิปปิ้งเปียครอบพูดไปฮะ
你这么菜，你的队友不会生气吧，哥哥？
ตีหน้า เดินหน้าโจมตีธรรมดาเดินหน้าโจมตีธรรมดาใส่สำนักสำนักสำนักถอยไปฮะ
Radiant
ดาร์กเอเซชั่นเปิดมาครับผมไลออนครับ เอ็กเปิดไว้ผมแล้วโดนคลิปย้อนต่อคลิปปิ้งเปียผมโปกครับเลย Dark Ascension for the เอฟ วาย ครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
โอ้และ เอฟ วาย งานหยาบแล้วหรือเปล่าฮะ แอสเซลเซเปิดไปฮะบอลเลนนิ่งถอยออกก่อนฮะสำนัก ด้านนี้ก็ เข้ามาโกโบเซเลนเปิดสวนไปบอลสตาติกซอม จ่ายไปแล้วครับผมฟ
Radiant's middle tower is under attack.
ลาย ฝั่งนี้ก็ถอยออกมาได้เฉยเลยครับ อี จี ครับดาเมจไม่พอซะงั้นครับ แล้วนายซอกเกอร์ผมจะไปล่าซูเปอร์ครับจะปีนหนีพ้นหรือเปล่าก็สเตนตีใส่ไปครับเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ครับสามไอ ดีซิมิ เลตถอยออกไปก่อนครับอาเบดฮะสตันเปิดมาซอมแฮมเมอร์ผมวิ่งเข้าโรชาหรือเปล่าเว้ยก็สเตนอย่างนี้ครับ
Radiant's middle tower.
ราเวทเหยียบมาเต็มข้อผม ฝั่งนี้กว้างครับตบตบยับยับไปด้านหลังอาเป็ดตายไปก่อนด้านหน้าอาร์ติซี่เปิดอีกคลิปมาผม เปิดมาโดนตีผมแล้วก็ซาดิกซอมผมแบบเน้นๆเข้มๆอีเทอร์ดึงไปไม่ได้กลิ้งครับผมเซนสตอมฮะ ไม่รู้จะหนีอย่างไรครับ อีเทอร์ดึงมาผมใส่ไซเลนเซอร์ครับ ซูเปอร์ไม่ได้เดินแล้วโดนบีบลงหัวด้วยจากอาร์ติซี่ครับสเวนจะเข้าหรอครับซื้อเกิดมาบอกไซเลนเซอร์โลโกบอลเซเลนครับยังไงต่อทางด้านอาเบดอาเบดไซโคนไปแอสเซลเซฟไม่มีเจอโกบอลเซเลนอีกด้วยฮะเรียบร้อยครับไม่รอด เปิดมาครับ ทางฝั่งดาร์กเซชั่นโบกใส่สตอร์มผมโดนเวียอีกแล้วฮะแล้วโกลบอลเซเลนไปอีกด้วยผมไม่รอดนะ แล้วกรีมย้อนกลับมาหนึ่งสเต็ปสไตล์ซอมลงไปฮะตบตบย้ำไปเซนซูเปอร์ซูเปอร์พยายามจะถอยบาททันเดอร์สไตล์แปดลงอีกทีผมเซนยางโดนดับเบิลแท็กจากสามไม้แน่นอนทันหรือเปล่าหันไปทันหรือเปล่าขอโบกนิดนึงครับผมเขาเคลือบทาวเวอร์ครับยิงมัลติช็อตไปฮะ สามไม้ถอยกลับมาครับ อีเทอร์ดึงอีเทอร์ขึงหรือเปล่า
Blessings upon a loyal warrior.
ไหลมาครับอย่างนี้ครับ
Dire's middle tower is under attack.
วิ่งไปแฮกครับผมแล้วก็เออร์สไพรครับสต็อปย้ำต่อหรือเปล่าฟิงเกอร์เดชฉีกเข้าไปโกเบอร์เซเลนมาพี่กอลนั่นอาเบดไปได้ฮะ ไม่มีโอกาสได้กดทางด้านของไซโคเลยครับอ้าว ยังไงดีครับยูรัสโดนัลไซด์ บีมลงไปย้ำต่อเออร์สมิเตอร์ครับตามลากไปโยกไปได้คนละทิศคนละทางฮะ บอกเลยว่านรกแตกครับผมเขาไปยืนชาร์จอยู่ในกลางดงฮะ เปิดมาจังหวะนี้ครับผมอีกเคยเปิดย้ำไปครับทางด้านนี้ก็ บี เค บี ถอยครับ ยูรัสครับผม บี เค บี เลยครับมัวแต่หัว บี เค บี เอา บี เค บี จังหวะสวยครับผมทางอาร์ดีซี่ครับราเวทเหยียบไม่โดนอาร์ดีซี่แล้วอาร์ดีซี่ยิงฟรีสปอร์ตครับผมซับนัดตายกับได้ยูรัสไปแล้วฮะบีมัดลงย้ำต่อที่หยาง
你这么菜，你的队友不会生气吧，哥哥？
หยางเดินไม่ออกครับหยางโดนโบกแล้วก็โดนไล่ล่ากันต่อครับผมหยางเรียบร้อยไปครับ หยางไม่ได้นอนครับผมเสียไปสองครับทางด้านทีม อี จี แต่เอลแฟนครับเสียตัวคอสามตัวเลยฮะนั่นคือสเวนครับสตอมแล้วก็ไทฮันเตอร์ ดาเมจครับผม ห้าพัน ครับยืนยิงฟรีสปอร์ตเลยครับลูน่าฮะโผล่มาครับผมโดนกลิมย้อนครับอุ้ยโดนตบเล่นทีละตัวสองตัวอย่างงี้ไม่ค่อยดีนะทีมเอลแฟนครับ โอ้โห คลิปปิ้งเปียไปสตอมอัดลงย้ำต่อดิซิบิเลต ทางด้านยางครับผมเรียบร้อยครับสเวนอยู่ดีเข้ามาโดนไซโคนครับ เออร์ซิมิเตอร์ร่วงไปสามไม้เดินเข้าไปขอวอยสักทีหรือเปล่า บี เค บี ตบตบเบิ้ลไปแล้วครับผมทางด้านนี้ยูรัสก็ บี เค บี วาร์ปกลับเหมือนกันฮะ ส่วนลูน่าผมรวยจัดบัตเตอร์ไฟแล้วด้วยครับ อาร์ ดี ซี ฮะ บี เค บี ทั้งวันครับ บี เค บี เปิดครับลูน่าอีคลิปใส่สเวนแล้วครับสเวนละลายเรียบร้อยครับเอจีซอฟอีมอร์ทัลหมดพอดีด้วยฮะลูน่า
Dire are scanning.
กักครีปมาหรือว่าไล่โบกแอสเซเซฟอีเทอร์ดึงระยะไกลครับเรียบร้อยครับ เอฟ วาย โดนรัวๆฮะ พยายามจะไล่แก้วอร์ดครับ มีมัดลงไปแล้วตายซอมมาสไลด์ออกไปได้ครับผมจะโกโบเซเลนหรือเปล่าไงฮะ รีบย้อนไปจังหวะนี้ครับโอเคโกโบเซเลนฟรีด้วยสตันเปิดไปแล้วลูน่าลาเวทเหยียบมาลูน่า บี เค บี หมดแล้วด้วยครับลุงตีใส่ลูน่าปีเกอร์เดชีเข้าไปครับผมพวกแขนกับคืนแต่ด้านตัวของฝั่งวอยสมิธครับผมและไนซ็อกเกอร์ยังแรงอยู่ฮะแรงจะจัดแรงจะจัดแรงจริงคนเดียวคนเดียวอย่าอยู่เลยคืนนี้เรียบร้อยไปครับสเวนทีมไวครับเอลแฟน เปิดมาวอลเซกดึงกันไว้ครับผมหักครับ ได้เลยหรือเปล่าเว้ยไอ้วอลไปแล้วครับผมด้านหลังนี้ว่าไงผมขอขอย้ำไปครับเอจิสมิพล โดนเฮกหรือเปล่าครับลูน่าเอาจุดเปลี่ยนมาอีกครับผมยูรันครับเก็บได้เอจิสไปได้ผมแต่ยูรันก็เสียเอจิสไปเหมือนกันคลิปปิ้งเปียมาย้ำต่อผมพ่อไปใส่เรื่องสำนักสำนักเดินไม่ออกสำนักตายไม่มีบายแบ็คครับเกิดขึ้นมาโดนสต็อปย้ำต่อเออสปินเตอร์ทามมิ่งกันไปไลออนจะเข้าไปสตาร์ช่วยแต่ไม่ไหวครับผมตายไปครับสเวนสเวนมีบายแบ็คอยู่ครับ
菜的队友不会生气吧，哥哥？
กับเทอร์นาโดไซเลนเซอร์ฮะ ดูทาวเวอร์ครับ วอลเทคดึงมาย้ำต่อผมแล้วตอนนี้ยังไงดีครับเปิด บี เค บี ทันไหมเอ่ยลุมไปที่ อาร์ ดี ซี ครับ อาร์ ดี ซี อาร์ ดี ซี จะกดดูดเลือดใหญ่ได้ไหมดูดไม่ไหวผมต้องถอยมาก่อนโดนดิดอาร์มนั่นเองครับฟอร์เรนดิ้งมากดทาง อาร์ ดี ซี อาร์ ดี ซี ตายผมแต่มันยังมีถึงด้านโดนไนท์ซอเกอร์ผมแล้วก็เอลเดอร์เทดันอยู่ขุดค้อนขุดค้อน ดูขุดค้อนดูขุดค้อนสก่อนทุบหน้าแหกไปผมอาเบดเก็บหมดครับ triple kill
Radiant's bottom
ซื้อเกิดมาเซเลนเซอร์ครับยังไงดี
这么菜的队友不会生气吧，哥哥？
ยังไงดีครับผมบาแรกจะเมกาคลีร์ซื้อเกิดมาครับไลออนครับพยายามโฮดึงไว้ก่อนครับ ดึงสปริตมาครับผมคริสฮะ เอ็ม วาย รอสตาร์ทจากวงก้าครับผมโลตันออกเพื่อมา บี เค บี เปิดไงครับตามไปครับผมกัดฟันตีครับกัดฟันตีครับผมในปิ้งเปียเอาทางด้านไลออนบิงส่วนมาโดนแอสเซอร์เซฟและอีเทอร์หรือเปล่าเว้ยฝั่งนี้สต็อปหลับลงไว้แล้วคออีกหนึ่งทีเบาๆเบาๆก็เรียบร้อยไปผมวีเกซิกแล้วราเวเหยียบมาผมใส่ด้วยสาบายสาบายครับผมยืนถึกทนสู้แล้วตอนนี้ครับคิดว่าจะค้ำแนวหน้าหรือเปล่าอาเบดครับผมส่งเฮกมาครับในตัวนี้บาดมาผมดังอินเซชั่นโปกหัวโปกหัวหัวลั่นไปเอาซูเปอร์ตายฮะ เฮกเปิดมาจังหวะนี้ครับรออยู่เลยครับ รอคุณอยู่เลยครับอีเทอร์ดีครับผมใส่หนักจัดเต็มเรียบร้อยครับเขารอคุณอยู่ฮะเฮกดอกนี้ครับ ใส่โคนครับผมหลบกันไว้ก็สเตนปาดปาดคลิปไม่เข้าผมคิดบอกว่าเออร์สปิเตอร์ไปกินแล้วกันขุดค้อนขุดค้อนนำร่องตีไทเตอร์ตัวเบี้ยวตีไทเตอร์ตัวเบี้ยวผม double kill ก็อดไลอาร์เบดครับ จี จี คอผมและเป็น อี จี ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ไปเจอกับที่อัลลีแอนส์ครับผม อัลไลแอน เอ้ยไปรอเจอผู้ชนะระหว่างผู้แพ้ระหว่าง วี จี กับเวอร์โปรดีกว่าลืมลืมลืมดูผิดสายโอ้ยเนาะ เดาไกลเกินนะผม ต้องผ่านรอบสองก่อนมันน่ะ โอ้โหเอเลแฟนครับมาตกสายล่างครับ lower bracket ครับ